ถลกข่าว ถลกปัญหา The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
สวัสดีครับแฟนๆชาวรายการถลกข่าวถลกปัญหาครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการของเราคุณอยู่กับหยกครับหยก The States Times สถาพรบุญนาถเสวีครับวันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องราวความเป็นเมจิก นะครับของการแสดงของไทยที่รวบรวมเอานะครับศาสตร์ในแขนงต่างๆนั้นมาไว้กันอย่าง เขาเรียกว่าครบถ้วนนะครับนั่นคือ เรื่องราวของโขนพระราชทานนะครับซึ่งปีนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นตอนที่ชื่อว่านะฮะ กุมภกรรณทดน้ำนะครับและใคร ก็คงจะให้ข้อมูลที่เป็นเมจิกนะครับของการแสดงโขนในครั้งนี้นะครับไป ต้องบอกว่าต้องถ้าไม่ใช่คนนี้เนี่ยคงจะไม่มีใครอธิบายได้ดีกว่านี้แล้วนะครับแม่นะฮะขออนุญาตนะครับ พบกับท่านดรสุรัตน์จงดาครับผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ขออภัยไหว้มือเดียวเพราะอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์มือถือ
อาจารย์ไก่
<laughs> ชอบ
ไม่
ชอบนัดมาแล้วก็ต้องมีธุระอยู่ข้างนอกตลอดเวลาเอาเอาผมไกลๆ
ไม่เป็นไร
นี่ก็ช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พรุ่งนี้มี
ปีนี้
กฐิน กฐินพระราชทานที่วัดมหาธาตุก็เลย
อ๋อพรุ่งนี้มีกฐิน อ๋อครับผม
มาช่วยจัดเครื่องโต๊ะบูชานิดนึงเนี่ยอยู่ในพระอุโบสถครับขออภัยจริงๆเวลานัดมาผมจะต้องมีธุระตลอดไม่ได้นั่งอยู่กับที่สักที
มา อ่า ได้ครับได้ครับอาจารย์ได้ครับ
ชีวิตไม่เคยนั่งอยู่กับที่
เอาโขแม่ เขาเรียกว่าคนคนมีธุระแบบนี้คือเป็นธุระที่ไม่มีใครคนอื่นเหมือนได้อาจารย์ก็ต้องเป็นอาจารย์แหละ
<laughs>
อ้าว
ครับ ครับ
โขนของมูลนิธิศิลปะส่งเสริมศิลปาชีพปีนี้เรื่องกุมภกรรณทดน้ำตอนกุมภกรรณทดน้ำ
ครับ ครับ ครับ
คราวที่แล้วสืบเนื่องจากคราวที่แล้วที่อาจารย์พูดถึงโขนแล้วก็พูดถึงความเป็นเมจิกนะความเมจิกของการแสดงโขน
ครับ ครับ
อ่ะปีนี้กุมภกรรณทดน้ำเอาเบื้องต้นก่อนเลยเรื่องราวเนี่ยทำไมถึงเป็นกุมภกรรณทดน้ำแล้วมันตื่นเต้นยังไงตอนนี้ครับอาจารย์
ครับ คือต้องบอกว่าตอนศึกกุมภกรรณเนี่ยนะฮะมันมีหลายตอน
อืม
มันหลายมีหลาย episode อ่าตั้งแต่อะไรนะถ้าไปเราไปถ้าเราศึกษารามเกียรติ์จริงๆกุมภกรรณเนี่ยเป็นตัวละครที่สนุกสนานมากหนึ่งเขาเป็นยักษ์คุณธรรมนะแต่ว่าเขาจะมีหนึ่งทศกัณฐ์เนี่ยให้เขาไปออกรบใช่ไหมก็จะเริ่มตั้งแต่ถ้าถ้าใครศึกษาเนี่ยเล่าเล่าก่อนเลยมันยาวมาหลาย
อ่า โอเค ครับ อ่า อ่า อืม
episode จะได้เข้าใจตรงกันก็คือ episode หนึ่งก็จะเป็นกุมภกรรณออกไปท้ารบพระรามพระรามก็จะใช้
ได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับ อืม
พระรามให้พิเภกมาสกัดทัพมาเกลี้ยกล่อมกุมภกรรณว่าอย่ามารบเลยแต่กุมภกรรณก็ทำนายปัญหาไปสู่พระรามนะครับ
อืม อืม
ศึกที่สอง กุมภกรรณยกออกมาลบอีก แล้วก็พระรามก็ใช้ใครรู้ไหมฮะพระรามใช้ให้สุครีพซึ่งเป็น
อืม อ่า
ซึ่งเป็นอุปราชเมืองขีดขินมียศเท่ากับกุมภกรรณออกไปรบผลปรากฏว่าสุครีพก็แพ้ฤทธิ์กุมภกรรณถูกหลอกถูกหลอก
อ่า
ให้ไปถอนต้นลำที่ทวีปอุดรที่ทวีปอุดรแล้วก็ถูกกุมภกรรณเนี่ย
ถูกหลอกถูกหลอก อ่า
หนีบลักแร้จับไปกรุงลงกาแต่หนุมานกับองคตไปช่วยได้นี่ episode ที่สอง
อ่า episode ที่สอง
episode ที่สามกุมภกรรณก็ไปขอหอกโมคศักดิ์ถ้าใครเรียนรุ่นผมนะนะที่เรียนสมัยป
อ่า
สี่ บัดนั้นพญาพิเภกยักษ์สีเห็นพระองค์ทรงโศกโศกีเนี่ยตอนนี้จะเป็น episode สนุกเพราะว่ากุมภกรรณต้องไปขอหอกโมคศักดิ์ลงมาใช่ไหมครับแล้วก็พอดีหอกเป็นสนิมก็ต้องไปทำพิธีรับ
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่
หอกอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมแล้วก็
ครับ
หนุมานก็แปลงเป็นหมาเน่า
หมาเน่า <laughs>
องคตก็แปลงเป็นอีกา <laughs> อีกากับหมาเน่าลอยไปถึงติดหน้าติดหน้าพระพลาของกุมภกรรณรับหอกนะครับแล้วก็
อ่า
กุมภกรรณไปพุ่งหอกถูกพระลักษณ์สลบไปแล้วหนุมานก็ต้องไปดึงรถพระอาทิตย์ไว้นั่นแหละฮะอันนี้เราแสดงไปแล้วเมื่อปี
ครับ อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเราทำรถพระอาทิตย์หนุมานไปฉุดรถพระอาทิตย์แล้วถูกไหม้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปเอายาสังกรณีตีชวานะครับศึกนี้จะเป็นศึกสนุกและศึกใหญ่นะครับอันนี้เรียกว่าศึกโมกขศักดิ์หรือหอกโมกขศักดิ์นะครับต่อไป
ครับครับ ครับ ครับ อ่า อืม
episode สุดท้ายนี่ก็คือตอนที่กุมภกรรณจะล้มก็คือกุมภกรรณทดน้ำอ่าพอกุมภกรรณอ่าพอพระลักษณ์ฟื้นแล้วก็
อืม
นี่แหละจะเข้าตอนนี้แล้วล่ะจะเข้าตอนตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือกุมภกรรณในตอนทดน้ำเนี่ยจะเป็นกลสุดท้ายของกุมภกรรณครับผม นี่แหละ
อ๋อ
อ่า
อ๋อโอเคก็เป็นตอน
เอา เล่าเรื่องย่อเลยไหม
เอาได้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 
ก็พอหลังจากที่ พุ่งหอกโมคศักดิ์เสร็จก็กุมภกรรณกับทศกัณฐ์ก็ดีใจนึกว่าพระลักษณ์ตายแน่นอนพรุ่งนี้จะยกออกไปรบพระรามพรุ่งนี้จะออกไปรบพระรามแน่นอนไปจัดการกับพระรามแน่นอนผลปรากฏว่าสารันทูตเนี่ยมาทูลบอกว่าพระลักษณ์ฟื้นแล้วเพราะพี่เพกเนี่ยไปบอกกลศึกให้ไปเอายาสังกรณีตีชวามารักษา
อ่า จะจัดการละอืม อืม อ่า
นะครับกุมภกรรณทศกัณฐ์ก็ตกใจก็เลยบอกกุมภกรรณว่าจะทำอย่างไรดีกุมภกรรณก็บอกว่าเดี๋ยวจะใช้กลสุดท้ายล่ะจะไปทดน้ำก็คือไปขวางแม่น้ำเนี่ยไว้ให้พระรามอดน้ำตายคือกองทัพเป็นหมื่นๆแสนๆเนี่ยกลศึกแบบโบราณเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือน้ำอ่าน้ำกับเสบียงอ่ากุมภกรรณก็จะไปเหนือน้ำแล้วก็จะไปทำเป็นเขื่อนนะทดน้ำเลย
อืม อ่า ต้องกินน้ำอ่า อ่า
หนึ่งก็ให้อดน้ำตายถ้ามันไม่อดน้ำตายทำไงต่อก็ลุกขึ้นไงให้เขื่อนแตกนะ <laughs> ให้น้ำถล่มกองทัพพระรามอีก
อ่าน้ำท่วมมัน เออ
ใช่
เออ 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 เออ
นั่นแหละครับก็เป็นตอนนี้แหละครับแล้วเรื่องย่อเนี่ยคือกุมภกรรณก็จะทำพิธีทดน้ำนะครับเพื่อจะให้กองทัพพระรามอดน้ำตายโดยจะกุมภกรรณก็เป็นยักษ์ที่มีวิชาอาคมและรักความสะอาด
อ่า
เขาเวลาก็ไปทำพิธีเนี่ยก็ต้องให้นางกำนันเนี่ยนางสนมกำนันเนี่ยคอยเก็บดอกไม้เนี่ยไปโปรยรอบโรงพิธีเขาต่อให้กลิ่นหอม
อืม
นะครับเสร็จปุ๊บพอ
ครับ
พอกองทัพพระรามน้ำก็แห้งตื่นเช้ามากองทัพลิงก็ตกพระรามก็ตกใจสิเพราะว่ากองทัพจะต้องกินน้ำต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคก็เลยถามพี่เพกเพกก็บอกว่าน่าจะเป็นกุมภกันไปทำพิธีทดน้ำแต่ว่าพี่เพกก็ไม่รู้ว่ากุมภกันไปอยู่ตรงไหนทำทดพิธีทดน้ำตรงไหนให้หนุมานเนี่ยต้องลักลอบไปสืบเอาความลับนะครับหนุมานก็เลยแปลงเป็นเหยี่ยวใหญ่แล้วเหาะไปบินไปที่กรุงลงกาแล้วก็ไปเกาะอยู่ที่สวนกุมภกันพอดีพวกนางกำนัลก็ออกมาเก็บดอกไม้นะเหยี่ยวใหญ่นี่ก็เลยลงไปโฉมนางกำนัลฆ่าตายแล้วหนุมานก็แปลงเป็น
อืม อืม ครับ อืม อา อืม อา โอ้ ครับ อา
นางกำนัลตามขบวนพวกนางกำนัลเก็บดอกไม้เนี่ยไปถึงจนไปรู้ว่ากุมภกันทดน้ำอยู่ใต้
อื
ใต้แม่น้ำ
ม
ก็ลงไปทำลายพิธีกุมภกันนะครับและกุมภกันก็เสียพิธีก็ยกกองทัพออกไปรบแต่พอไปรบครั้งสุดท้ายเนี่ยกุมภกันรบกับพระรามเนี่ยก็ถูกพระรามแผลงศรถูกอกแต่ตอนจะตายกุมภกันเห็นเห็นพระรามเนี่ยมีสี่กรเหมือนพระนารายณ์
อา
ก็รู้ว่าเป็นพระนารายณ์อวตารมาก็เลยขอสมาลาโทษแล้วก็ฝากฝังพิเภกให้ทำราชการ นะครับและพระรามก็อวยพรกุมภกันเนี่ยโทษครั้งนี้ก็ไม่เอาความผิดที่กุมภกันยกออกมาลบเนี่ยก็ถือว่าเพราะทศกัณฐ์เป็นคนใช้หลงผิดไปนะครับ
อืม ครับ อืม อืมโอ้โหนี่สปสส
นั่นแหละก็จบในตอนกุมภกัน
ส spoil สักหนึ่งเรื่องแล้ว spoil หนึ่งตอนแล้ว โอเค
<laughs>
อ้าว
ครับ
ทีนี้ อ่า ไหนๆ คือตอนนี้คือคนเนี่ย ผมต้อง ต้องแปลกใจว่ายิ่งทำโขนพระราชทานเนี่ยทำมาเรื่อยๆเนี่ย คนดูยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะอาจารย์นะ
ครับ ครับใช่แล้วครับ
งวดนี้ งวดนี้ magic ของอาจารย์นะ magic ของโขนครั้งนี้ เอาเล่า เล่าว่าเราเข้าไปเนี่ย เรามีอะไรให้เจอบ้างอาจารย์
โอ้ยมีเยอะแยะเลยหนึ่งเราจะเห็น
อ่า
กุมภกันตัวใหญ่แล้วครับนี่
อ่า
<laughs> กุมภกันทดน้ำมันต้องตัวใหญ่ๆใช่ไหมสองใช้เทคนิคสมัยใหม่ด้วย
อ่า
ซี จี ครับ
อืม
เออ ซี จี สำหรับ เอ้ามันทดน้ำเนี่ยมันต้องมีน้ำ
อ๋
<laughs> จะไปซ้ำ
อมี ซี จี นะครับ
อยาก
โอ้โห
เอออยากจะไปอยากจะไปสร้างสร้างสระน้ำไปสร้างบ่อน้ำบนศูนย์วัฒนธรรมมันก็ทำไม่ได้เดี๋ยวระบบเขาพังหมด
อ๋อ โอเค โอเค
<laughs> ก็เลยต้องใช้ก็เลยใช้
อ๋อมี
ซีจีแทน
ซีจี
ครับมีมีเนี่ยเหยี่ยวเหาะเหินเดินอากาศมีครบหมดทุกอย่างครับผม
โอ้ ครับ อืม
อ่ามีกุมภกันใหญ่มีหุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
โอ้โห เราต้องไปดูความ ความยิ่งใหญ่ของเขานะ แล้วนักแสดงครั้งนี้นะฮะ
ใช่
นักแสดงโขนวันนี้ประมาณสักกี่ร้อยชีวิตได้ครับอาจารย์งวดนี้
ประมาณสามร้อยฮะ
สามร้อย
ประมาณสามร้อยชีวิตใช่ใช่ประมาณสามร้อยชีวิตครับ สามร้อยกว่าชีวิตครับผม
อืม งั้นก็แสดงว่านี่ก็คือ จัดแน่นจัดเต็มนะฮะ แล้ว
ใช่ถูกต้อง
โอ้โหแล้วแต่งตัวกันยังไงฮะ ที่ ที่แต่งตัวพอเหรออาจารย์
โอ้ยก็เหมือนเดิมพ่อพ่อพ่อโรงใช้โรงละครเล็กศูนย์วัฒนธรรมเลย
อ๋อ ใช่หอเล็กนะฮะ ใช่หอเล็กก็ทั้งหอเลย
นะครับเออหอเล็กแต่ว่าเราก็แบ่งชั้นนะชั้นสองก็แต่งหน้าชั้นล่างก็แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อ๋อ ครับ ครับ อ่า ด้านบนเขามี อ่า เขามีพื้นที่อยู่เนาะ แล้วก็
อ่ามีพื้นที่มีพื้นที่
ทีนี้ ทีนี้เนี่ยแสดงกันตั้งแต่เดี๋ยวนะฮะถ้านับเนื่องแล้วกี่รอบอาจารย์งวดนี้
อ๋อประมาณสี่สิบรอบแสดงตั้งแต่วันที่ห้ารอบประชาชนนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ห้า
<laughs> ครับ
ห้าเดือนนี้ห้าตุลาคมเนี่ยไปถึงห้าธัน
ครับ
เดือนนี้ตุลาใช่ไหม
อ่าพฤศจิกาแล้วพฤศจิกาแล้วพฤศจิกาแล้วอาจารย์
<laughs> เดือนนี้เดือนอะไรพฤศจิกา โทษโทษผมทำงานจนลืมวันลืมคืนแล้วห้าพฤศจิกาไปถึงห้าธันวาคมหนึ่งเดือนครับตอนนี้ก็รอบประชาชน
เออ อ๋อหนึ่งเดือนเต็ม
ไปแล้วนะครับก็วันพุธพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นรอบพุธพฤหัสศุกร์ก็จะเป็นรอบนักเรียนนักศึกษาแล้วก็รอบประชาชนศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
ๆครับ อ่า ครับอืมโอเคพอตะกี้พูดถึงเรื่องของข้างในความเป็นเมจิกคือโอ้โหกุมภกรรณตัวใหญ่ทดน้ำนู่นนี่นั่น
ครับ
เห็นอาจารย์เล่าบอกว่ามีเรื่องของเอ่อมีเรื่องของไอ้ที่โปรยดอกไม้อันนี้จะบอกว่ามีระบบเอ่อกลิ่นหอมอะไรออกมาด้วยหรือเปล่าไม่มีนะอาจารย์
<laughs> ไม่มีไม่มี เดี๋ยวคนแพ้กลิ่นเดี๋ยวคนแพ้กลิ่น
ไม่มีนะ อ๋ออ๋อโอเคอ่ะแล้วครับผมแล้วเครื่องแต่งกายงวดนี้มีอะไรยังไงบ้างอาจารย์
ครับ มีก็คือเครื่องแต่งกายมีใหม่ก็คือปักตัวเอกใหม่ๆนะครับก็คือ
ครับ
กุมภกรรณพระรามพระลักษณ์นี่ปักใหม่หมดมีเครื่องแต่งกายเหยี่ยวนั่นแหละที่สร้างขึ้นมาใหม่เหยี่ยวใหญ่หนุมานแปลงนะฮะที่จะบินไปไปกรุงลงกานี่ก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับผมแต่เครื่องแต่งกายก็เหมือนก็สร้างโดยมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพมาใหม่ในตัวเอกเอกเหมือนกันครับผมครับ
อ่า อ๋อ มัน อืม อืม แล้วแล้วแล้วงวดนี้คือเดี๋ยวนะตัวเอกก็คือตะกี้อาจารย์พูดถึงแล้วก็คือมีกุมภกรรณ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ากุมภกรรณลักษ
ครับ มีทศกัณฐ์มีพระรามพระลักษณ์
อ๋อทศกัณฐ์พวกนี้ทำใหม่หมดเลยเหรอครับอาจารย์
อ่าหนุมาน มาหมดมาหมดครับทำใหม่หมดครับผม
อ๋อมาหมดมาหมด
ครับ
เอาเอาจำเพาะไปที่กุมภกรรณหน่อยอาจารย์ไหนๆก็ชื่อตอมชื่อเขาอะนะ
ครับ ครับ
เขาเป็นยักษ์ที่มีแต่งกายยังไงลักษณะยังไงอะไรยังไงแล้วนิสัยใจคอจริงๆยังไงฮะอาจารย์
อ่า เอาเอาเรื่องนิสัยใจคอก่อนกุมภกรรณเนี่ยจริงก็เป็นยักษ์ซื่อสัตย์ถ้าเราติดตามตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ากุมภกรรณเนี่ยตอนทศกัณฐ์ใช้ให้ไปรบเนี่ยกุมภกรรณก็ทัดทานไว้แล้วบอกว่า
อ่า อืม
ให้จัดส่งนางสีดาเนี่ยคืนไปเถอะไม่งั้นอ่ะบ้านเมืองจะเดือดร้อนมันสงครามเนี่ยก็เป็นยักษ์ที่มีคุณธรรมนะครับแต่ว่า
อืม ครับอาจารย์
พี่ก็ด่าเอาบอกว่ามึงจะเหมือนไอ้พี่เพกเหรอถ้างั้นมึงก็กลับไปไปอยู่กับมันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่รักพี่นะเออได้รักพี่บอกว่าโอเคเอาจะไปรบให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคโอเค เออ เออ
แต่ว่าไปครั้งแรกเนี่ยเขาก็ออกไปเนี่ยเขายังไม่รบทันทีที่เขาสั่งคำเดี๋ยวผมคำถามกุมภกรรณก็ฝากพี่เพกไปพระรามถึงให้พี่เพกออกมาสกัดทัพแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้กุมภกรรณอย่ามาลบเลยไงครับแต่ว่าเขาก็ส่ง
ครับ อืม อืม
ส่งคำถามไปว่าทำไมจะต้องมาลบของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาให้แก้ปัญหา
อ่าครับอืม
แต่ว่าก็หลายครั้งแต่ด้วยด้วยเขาเพราะหนึ่งกุมภกรรณเนี่ยแสดงความซื่อสัตย์ต่อพี่ชายแสดงความกล้าหาญแล้วเขาก็เป็นยักษ์ที่มีคุณธรรมกุมภกรรณเนี่ยสังเกตมันก็จะโยงไปถึงบุคลิกภาพในหัวโขนด้วยนะครับกุมภกรรณเนี่ยก็คือพญายักษ์แต่งกายเหมือนทศกัณฐ์เลยแต่กุมภกรรณเนี่ยจะไม่สวมมงกุฎ
อืม ครับ ครับ อืม อ๋อไม่มีมงกุฎอืม
อ่า อ่าจะเป็นเจนยักษ์ที่ไม่มีมงกุฎเพราะเหตุที่ว่ากุมภกรรณเนี่ยไม่เป็นคนที่มักใหญ่ใฝ่สูงในลาภยศสรรเสริญ
อ๋อ
ครูบาอาจารย์ก็ไม่ใส่เราจะเห็นหัวกุมภกรรณเหมือนเสนาทั่วไปเลยก็คือเหมือนยักษ์โล้นธรรมดาอ่าก็จะไม่สวมมงกุฎแต่ด้วยความที่ให้แตกต่างก็เลยไปทำหน้าสี่หน้าใส่ข้างหลังให้กุมภกรรณไว้ให้แตกต่างจากยักษ์
ครับ ครับอืม อ๋อ
อื่นครับผมนั่นแหละก็คือเป็นสะท้อนมาทางบุคลิกภาพของเขานั่นแหละครับผม
อ๋อเขาก็เป็นคนไม่เอายศลาภยศสรรเสริญอะไรไม่เอาซื่อสัตย์เออเออเว้ย
ครับ อ่า อ่าซื่อสัตย์และเป็นคุณธรรมแล้วก็ในบทพระราชนิพนธ์เนี่ยสุดท้ายที่ตอนกุมภกรรณจะล้มเนี่ยล้มหรือตายเนี่ยเขาก็เรียกเอกมาสั่งสอนนะครับพูดถึงเรื่องของ
ครับ อืม
จงรักภักดีการซื่อสัตย์การเป็นข้าราชการที่ดีไอ้บทสั่งสอนเหล่านี้ก็จะอยู่ในในเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเช่นตอนที่พาลีสอนสุครีพ
อืม พระสน้องอ่า
ที่กุมภกรรณกุมภกรรณสอนกุมภกรรณสอนพิเภกนี่แหละครับก็จะมี
ครับ อ๋อ
ก็จะมีสอง สองตอนที่เป็นคำสอนเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ครับ
อ๋อซึ่ง
ครับ
ซึ่งครั้งนี้ถ้าไปดูก็จะได้จะได้ยินได้ฟังด้วยใช่ไหมฮะอ่า
ครับ ใช่ครับ
เออน่าสนใจน่าสนใจผมผมยังจองบัตรอยู่ฮะอาจารย์เดี๋ยวจะไปจองบัตรก่อน
ครับ อ่าเร็วๆนะเร็วๆบัตรที่ดีๆหมดแล้วนะ
<laughs> นะอ่ะแล้ว
ที่ที่สองพันที่พันแปดเนี่ยที่พันห้านี่หมดแล้วตอนนี้เหลือแต่ที่รอบๆพันหนึ่งเออกับแปดร้อยนะ
ครับ อ๋อต้องขึ้นไปชั้นสาม โอ้โหไกลไกลอ่ะทีนี้อ่าทีนี้มาพูดถึงตะกี้อาจารย์พูดถึงเหยี่ยวเหยี่ยวงวดนี้มีอะไรที่มันผิดแผกแตกต่างจากเหยี่ยวปกติไหมอาจารย์
ครับ ครับ อ่ามันไม่เคยมีตัวเหยี่ยวมาเลย คราวนี้มีเหยี่ยวต้องใช้เหยี่ยวถึงสองตัวด้วยนะเอออีกตัวหนึ่งที่มีตัวสำคัญก็คือตอนที่
อ๋อ บินได้ เออ
นางกำนันหนุมานแปลงมันจะมีนางกำนัน
อ้าว
อ่าจะต้องเป็นหนุมานแปลงเป็นนางกำนันอย่าเป็นนางนางผู้หญิงออกท่าลิง
เออ
แล้วก็เออแล้วก็ต้องมีการเหยี่ยวหนึ่งเหยี่ยวมันจะบินไปใช่ไหมฮะพอบินไปแล้วมันต้องไปโฉบนางกำนันขึ้นนึกถึงเหยี่ยวต้องไปโฉบคนแล้วเหาะขึ้นบนเวทีไหม
ครับ อ่า
เออต้องใช้เทคนิคการการโฉบปุ๊บต้องเอ้ยไม่อยากจะบอกเทคนิคเลยก็ต้องโฉบให้เหาะขึ้นบนเวทีเลย
<laughs> โอเค โอเคโอเค
เออ
ต้องไปดูต้องไปดูเองเดี๋ยวจะจะรู้
ต้องไปดูต้องไปดู ใช่ใช่
เออเดี๋ยวจะรู้อ๋อแล้วเออแหมผมก็ถามจอกแจ๊กจอกแจ๊กนะอาจารย์นะนิดนึงนะอาจารย์นะเออเด็กอายุขนาดไหนที่ไม่เหมาะจะไปดูแล้วก็
เออ ไม่มีแล้ว <laughs> คืออย่างนี้พอดีเขาเขาก็ไม่ให้เด็กอ่อนๆไปเช่นสามขวบสี่ขวบสามขวบอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กสี่ขวบห้าขวบไปผู้ปกครองก็เข้าไปชมได้ครับเพราะเด็กเขาจะซึมซับกับเรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่เด็กนะลองเปิดทีวีถ้าใครมีลูกลองเปิดทีวีโขนให้เด็กดูสิมันเต้นตามเลย
มีไหม อ่า อ๋อ ครับ อ๋อ
<laughs> เบ้
ผมถามไม่ใช่อะไรผมเคยจะพาลูกชายผมเนี่ยไป
ไปได้เลย
ชมรามเกียรติ์เมื่อสักสองสามปีก่อนนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเขามีข้อห้ามไว้ว่าเด็กอายุต่ำกว่านี้ไปไม่ได้ผมเลยบอกโอ้ยตายแล้วเอาไม่เป็นไร
นะ พาไปได้พอดีพอดีถ้าเด็กเล็กเนี่ยบางทีเขาสมาธิน้อยบางทีก็จะร้องเลิ้งอะไร
อ่าครับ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 
แต่สี่ขวบห้าขวบไปชมได้เลยครับผม
อืมแหมฟังแล้วก็ชื่นใจนะอยากให้เด็กๆได้ไปดูกันจริงๆสามร้อยกว่าคนนะอาจารย์ทั้งโอ้โหเยอะจริงๆอ่ะเอาละครับถ้าอย่างนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเลย
อ่า ใช่มาชมกันครับ
อาจารย์อยากให้ฝากหน่อยนะครับในช่วงนี้
ครับ
อยากจะเอาเอาเอาเดี๋ยวขยับพอขยับเรื่องการแสดงเด็กอยากเป็นโขนเมื่อกี้ผมต่อยอดเมื่อกี้อยากเป็นอยากเล่นโขนได้อยากแสดงโขนได้ต้องทำยังไงอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าอยากแสดงโขนได้ตอนนี้มีโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิหรือโรงเรียนเนี่ยมีฝึกซ้อมได้บางบางที่นะครับอย่างเช่นโรงเรียนสามัญโรงเรียนประถมเนี่ยตอนนี้เขามีฝึกหัดโขนกันทั่วไปเลยนะเห็นในติ๊กตง
อืม
ติ๊กต็อก เนี่ยโอ้เด็กหน้าตาดีๆนะมาหัดโขนตอนนี้เป็นไอดอลโขน
อืม ครับ
โรงเรียน ประถมมัธยมนะฮะสองถ้าเป็นมูลนิธิก็มีมูลนิธิคึกฤทธิ์ปราโมชนะครับโดยพวกพี่ๆโขนธรรมศาสตร์เนี่ยซึ่งเป็นผู้สนับสนุนอยู่ก็เปิดรับนักเรียนไปเรียนโขนฟรีนะครับแต่เขาอยู่ตรงซอยงามดูพลีตรงตรงแถวแถวสาทร
อ๋อ อืม ครับ
นะครับ
สาทรอ่ารถ
ตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเขาจะเปิดรับน่าจะประมาณต้นปีหน้านะครับ
อืม
แล้วถ้าอยากจะมาเรียนอีกทีหนึ่งก็จะมีเปิดรับโดยอ่าอะไรนะสมาคม เยาวชนศิลปินเยาวชนที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยจะเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ นะครับ
ครับอื
ทุกวันเสาร์ไม่ใช่ทุกเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อย่างนี้
ม ทุกวันเสาร์ที่ศูนย์วัฒนธรรมอ่า
ใช่ ใช่ครับที่ศูนย์วัฒนธรรมค่าเรียนก็นิดเดียวเองฮะรู้สึก เจ็ดแปดร้อย บาทอย่างเงี้ยครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไปนั่งเรียนที่ศูนย์วัฒนธรรมนั่นแหละครับ
อืม
นี่นี่ก็ในเบื้องต้นถ้าใครอยากเรียนนอกนั้นก็จะเป็นโรงเรียนสาธิตโรงเรียนประถมมีหมดเลยอย่างเช่นที่ยืนยงยืนยาวที่สุดคือสาธิตประสานมิตรเนี่ยก็ให้ฝึกโขนตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม
อ๋อ อืม อ๋อครับ จริงเหรอครับ
จริงจริงจนเขามี
โอ้
โอ้คนที่เป็นโขนประสานมิตรนี่มีเป็นดารงดารานี่เยอะแยะเลย นะ
ครับ
ยกตัวอย่างก็ได้เจ้านิวเนี่ยเจ้านิวอะไรนะเจ้านิวเนี่ยที่มันเล่นเออเจ้านิวชนพลเนี่ยมันก็เป็นโขนเป็นรักนะ
อืม อ๋อฮะฮะฮะ
หรือเจ้าตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุลเนี่ยเขาเคยเล่นเป็นพระราม
อ๋อ อ่าพี่ตุ้ยอ่าเคยเป็นพระรามรอรอรอ
<laughs> เลย รอสมัยก่อนเนี่ยภาษาที่ประสานมิตรจะเป็นแหล่งรวมโขนเลย
อื
นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างอย่าง
มครับ
น้องดินลูกลูกชายกัปตันเขาเนี่ย น้องเอกกัปตันภูธเนศเนี่ยตอนนี้เขาเรียนโขนอยู่นะปีที่แล้วก็ไปดูน้องดินเนี่ยปีที่แล้วก็ไปดูโขนแล้วก็โอ้ติดใจกัปตันก็มาถามว่าจะให้เรียนที่ไหนก็มาเรียนศูนย์วัฒนธรรมน่ารักมากแม่เขาก็ทำ
อืม อ่ะ ครับอืม
ติ๊กต็อก ไอ้ไอ้น้องดินมันเรียนโขนเนี่ยตัวถีบเหลี่ยมวิ่งดุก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  <laughs> ร้องไห้ แต่ก็อดทนเขาเก่งเขาชอบเด็กเด็กเด็กเนี่ยเขาสนใจมาก
<laughs> อืมครับ
นะครับก็ เขาก็บอกว่าเขาอยากเป็นหนุมานไอดอลเลยความใฝ่ฝันเขาเลยบอกถ้าให้ไปเรียนพ่อเขาถามว่าจะไปเรียนตัวอื่นครูจะให้เรียนตัวพระตัวยักษ์เขาไหมเขาบอกไม่เอาถ้าไม่ให้เป็นหนุมานเขาก็เรียน
อืม จอจลิง
หนุมานนี่เป็นไอดอลของเด็กๆครับผม
เออ อ่าจริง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 เอาผมผมได้ไอเดียแล้วเดี๋ยวผมจะส่งตั้งกี่ขวบได้อาจารย์ไปตั้งแต่กี่ขวบได้ครับไปเรียนโขนเนี่ย
ครับ นะ โอ้ยสี่ขวบห้าขวบครับผมเรียนได้หมด
อ๋อโอ้ยฟังแล้วก็ดีใจนะครับวันนี้มีคนสานต่อ
ครับ
ไม่ค่อยอยากไม่อยากเชียร์อะไรมากครับเพราะว่ารู้ว่าตอนนี้โขนเนี่ยโขนพระราชทานเนี่ยคนดูเยอะจริงๆ
ใช่ครับ
เยอะจริงๆนะฮะเอาแต่ไม่เป็นไร
เรียกว่าตอน นี้อะไรนะ <laughs> จะยกต้นกุมภกรรณติดติดทางด่วนนั่นน่ะคนนึกว่าจะเอาไปบุญบอกไม่ใช่จากคนมาลงโขนไอ้คนพูดกันไป
<laughs> ใช่ใช่ ไป โอ้ตั้งข้างหน้าทางเข้า
เออตั้งตั้งคือจริงๆไอ้คือตัวเนี้ยทำเป็นหุ่นเชิดข้างใน
เออ อ๋อครับ
คือแบบตัวเนี้ยเขาจะมีปั้นแบบก่อนใช่ไหมแล้วแบบตัวเนี้ยถูกหล่อเป็นหุ่นเชิดหนุมานกับกุมภกรรณใช้แสดงข้างใน
ครับ ครับ
ข้างในโรงละครแต่ว่าต้นแบบเขาเนี่ยเพื่อเอายกมาตั้งไว้เป็นให้คนถ่ายรูปไว้หน้าโรง
อ่า อ่า
เพื่อจะดึงเข้าไปสู่ข้างในคนผมก็ขี้เกียจจะอธิบายไม่มีใครมาถามเนี่ย
มีแต่คนบอกเฮ้ยเหมือนครัวกายแก้วหรือเปล่า <laughs> ปะโถ
ไม่ใช่พอดี
อ๋อไม่ใช่นะ
พอดีพอดีเขาเป็นหุ่นต้นแบบสำหรับหล่อเป็นยางแล้วก็เป็นเชิดแสดงในโรงทีนี้ไอ้ต้นแบบมันเนี่ยอาจารย์สุดสาครก็เห็นว่าเออมันสวยดีนะน่าจะยกไปให้คนได้ถ่ายรูปบ้างคือถ่ายรูปข้างหน้าแต่ว่ามันจะมีหุ่นแสดงอยู่ข้างใน
อ๋อครับ อืม เออ ครับ
นั่นแหละครับผม
เออ โอเคโอเคก็แต่ว่าก็ตื่นเต้นดีพอดีผมไม่มีโอกาสได้ไปหลังจากวันบวงสรวงนะครับก็มีโอกาสได้เข้าไปแต่ก็เลยแบบโอ้โหตื่นเต้นมากนะครับที่เตรียมพร้อมอ่ะอาจารย์ทิ้งทวนทิ้งท้ายหน่อยครับว่าอยากให้ชวนคนไปดูยังไงเพิ่มเติมตอนนี้คนเยอะแล้วล่ะแต่อยากชวนอีกอยากชวนอีก
ครับ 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 ก็ คนเยอะต้องต้องบอกว่ามีโอกาสรีบไปเลยนะครับดูโขนมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพจะดูรอบไหนก็ได้ยกเว้นรอบนักเรียนนะนะเขาให้นักเรียนดูตอนนี้ก็เต็มหมดแล้วนะฮะแต่รอบประชาชนยังพอมีบัตรเหลือฮะยังพอมีบัตรเหลือจองเข้าไปในไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับส่วนบัตรขอหรือบัตรฟรีไม่มีนะฮะอย่ามาขอนะ
ครับครับ อ่า ครับ
<laughs> ต้องบอกไว้ก่อน
ไม่ไม่ค่อย
ผมก็ไม่มีสิทธิ์นะ
โอเคโอเคได้อาจารย์
ต้องต้องมา
แหม
บัตรไปไปอุดหนุน
อ่าอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยนะเออ
ต้องบอกว่า อุดหนุนอุดหนุนนะครับเพราะว่ากว่าจะทุ่มลงทุนก็สูงทุ่มเททุกคนทุ่มเทกำลังกายกำลังใจนะครับเพื่อ
ครับ
สนองงานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับผม
ครับอืม
ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานกันไว้ครับโขนจะได้อยู่ยั้งยืนยาวครับผม
อ่าฝากไว้ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมไปดูแล้วผมมาเล่าให้ฟังบ้างในโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวไปดูแล้วผมว่าเดี๋ยวเซฮัลโหลอาจารย์ไปว่าอาจารย์ผมไปดูมาแล้วมันตื่นเต้นยังไงเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันแต่ละชาติแต่ละชาอาจารย์นะแต่วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโขนพระราชทานในครั้งนี้นะครับต้องรบกวน
ครับ ยินดี ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ครับ
โทรติดต่อทุกครั้งอาจารย์มีภารกิจทุกครั้ง
<laughs>
เอาครับไว้พบกันในโอกาสหน้าครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ครับครับสวัสดีครับขอสวัสดีมือเดียว
อาจารย์ดรสุรัตน์จงดานะครับผม
ครับ
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับขออนุญาตลาไปพร้อมๆอาจารย์ตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน
ครับ
อี พี หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถลกข่าวถลกปัญหา The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
ไปกับข่าวไปกับเรา
The States Times ชัดเจนเป็นกลาง
สดใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
อยู่กับเราเข้าถึงทุกข่าวครบทุกรสตรงทุกประเด็น
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะสเตทไทมส์ ดอท คอม States กับ Times มี S นะคะ